ค่ะ บทนี้ก็เป็นบทที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นเรื่องของ namespace แล้วก็เป็นเรื่องของ scoping นะคะ Namespace นะคะ ก็คือ dictionary ที่ใช้เก็บ key นะคะ แล้วก็ value ของตัวแปรนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง ลักษณะก็คือ global namespace แล้วก็ local namespace นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างลักษณะของ global namespace นะคะ ตัวแรกเลยก็เรากำหนด yint เท่ากับ สิบ นะคะ ก็ให้ทำการ print yint ออกไปนะคะ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน add int นะคะ แล้วก็มีการกำหนด global yint นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ global namespace นะคะ ก็คือให้มีการเรียกใช้ yint ภายในฟังก์ชันด้วยนะคะ แล้วก็ทำการให้ yint เท่ากับ yint บวกหนึ่งนะคะ ก็จะต้องเป็นเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ พอออกมาจากฟังก์ชันก็จะเป็น yint ตัวนี้นะคะ ผลลัพธ์ก็จะต้องเป็น สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็คือลักษณะของ global namespace เป็นลักษณะที่ทำให้ใช้งานตัวแปร global แทน local นะคะ ทีนี้ลองทดลองนะคะ ไม่ใช้ตัวแปร yint นะคะ ก็คือจะไม่มีลักษณะของ global namespace นะคะ ก็จะมีผล error ออกมานะคะ เพราะว่า yint ตัวนี้นะคะ ไม่มีค่านะคะ ก็เพราะว่าไม่มีการประกาศตัวแปร local นะคะ แล้วก็ไม่มีการส่งค่า argument มาในฟังก์ชันนะคะ ไม่มีการส่งค่ามาใน argument นะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงต้องประกาศให้มีการใช้ค่าตัวแปร global อย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เราลองมาดูฟังก์ชัน built-in ใน Python นะคะ ตัวแรกก็คือตัว dir ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้สำหรับการดูค่าต่างๆ ที่กำหนดภายในโมดูลนะคะ อย่างเช่น ชื่อของโมดูลนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันตัวแปรนะคะ โดยจะพิมพ์ค่าออกมาเป็น string นะคะ อันนี้ก็ทำการ import นะคะ เป็นการ import โมดูล global namespace นะคะ ซึ่ง import มาทุกฟังก์ชันเลย แล้วก็ทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน dir นะคะ ก็พิมพ์ออกมา ก็จะมีการแสดงค่าต่างๆนะคะ ภายในโมดูลออกมานะคะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน global แล้วก็ local นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน built-in เหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้สำหรับเรียกดูค่า namespace โดยขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เรียกใช้นะคะ ก็เรากำหนดให้มีการเรียกใช้ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกดูค่า namespace ของโมดูลนี้นะคะ ต่อไปเป็นฟังก์ชัน reload นะคะ ก็ใช้สำหรับเมื่อหากเราทำการ import โมดูลมาใช้งานแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะใช้งานซ้ำเนี่ย เราก็จะสามารถใช้งาน reload ได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งานก็ reload แล้วก็ตามด้วยชื่อของโมดูลนะคะ อันนี้ก็จะจบในส่วนของ namespace แล้วก็ scoping นะคะ ในบทถัดไปก็จะเป็นบทที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นการสร้างและก็ใช้งานในเรื่องของแพ็กเกจนะคะ